สำหรับใครสนใจเติมเกม FC Mobile ราคาถูกปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เติมได้ทุกแพ็คภายในเกม รับเติม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย ติดต่อทางเพจจอห์นชาวไร่นะครับผม พร้อมความเชื่อมั่นความน่าเชื่อถือให้กับลูกค้าครับ นี่เลยจัดไปเลยฮะทุกคน ใครสนใจอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Chatbaนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยขอบคุณมากทุกคนที่เข้ามารับชมใครที่กดติดตามกดไลค์แล้วขอบคุณมากๆมาจังหวะนี้ฮะเราจะมาลองนี้หน่อยนะตอนแรกจะเก็บแต้มเหมือนกันนะสามหมื่นแต้มสองหมื่นห้าพันแต้มไม่ค่อยไหวนะอยากลองอันนี้ก่อนละกันนะครับเพราะว่าดูแบบเฮ้ยทำไมมันมีสองการ์ดวะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรนะหนึ่งในสี่นะฮะอันอื่นก็หนึ่งในสี่เหมือนกันแต่ใช้แต้มเยอะนะแต่ดูทรงแล้วอันนี้ก็ดูไม่น่าจะคุ้มมากหรอกแต่ก็จัดหน่อยมาจังหวะนี้ครับท่านผู้ชมหนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยแต้มครับจัดมาครับกดใช่ไปเลยฮะอย่ารอรีรีรออะไรเลยมาครับจังหวะนี้ยังไงฮะสี่ตัวหลังจากนี้เฮ้ยเก้าสิบเจ็ดว่ะเก้าสิบหกนี่ตัดได้เลยครับแต่ไม่รู้ตัวไหนถูกแพงวะหน้าเป้าเหรอตัวนี้เหรอตัวไหนดีผมเลือกกัสโตแล้วกันไปเอาละฮะท่านผู้ชมเรามาลุ้นดอกไม้แห่งความตายเก้าสิบแปดถึงหนึ่งร้อยสามใครจะไปรู้ใช่ไหมร้อยสามมานี่หวานเจี๊ยบแน่นอนไปครับลองดูฮะเปิดแพ็คแรกก่อนแพ็คที่สองครับจังหวะนี้ฮะของฟรีก็ลุ้นได้ฮะธรรมดาที่ไหนกดไปดิฮะรออะไรเราจังหวะนี้ฟึ่มก็ให้แคนาดาครับ ซี ดี เอ็ม ปอโต้เฮ้ยหนึ่งร้อยเลยนะไม่ธรรมดาเอาเรื่องเอาเรื่องของฟรีก็ลุ้นมาเปิดแพ็คนี้เลยครับเก็บมานานนะสองหมื่นห้าพันแต้มนะฮะกว่าจะได้นะฮะเน้นนักเตะขายล้วนๆเลยนะเก้าสิบเจ็ดถึงหนึ่งร้อยสามนะแล้วก็มีอีกแพ็คสามหมื่นนะอันนี้ผมคงไม่เปิดละนะครับก็ถ้าใครเน้นใช้งานเนี่ยก็แนะนำมาเปิด สามหมื่น ไปเลยเก็บอีก ห้าพัน นะก็มันไม่เยอะแล้วแต่ถ้าจาก หมื่นสองพัน จะไป สามหมื่น เนี่ยมันก็เยอะนะครับครึ่งหนึ่งเลยแต่ว่าผมจะเน้นเอาเงินนะขออีก สามร้อย เอ็ม ครับใครก็ได้ สามร้อย เอ็ม หรือจะเปิดได้ซอนฮึนมินหนึ่งร้อยสองเลยก็ได้ผมจะได้ไม่ต้องเสียเงินนะใช้เลยไม่ขายด้วยอยากใช้เพราะว่าตอนนี้ขาดกองหน้านะครับไปครับไม่ต้องพูดเยอะกดเลยครับใช่มันต้องใช่ครับหน้าเป้าเกาหลีใต้ครับขอมาหน่อยครับจังหวะนี้ท่านผู้ชมว่าเฮ้ยสี่ตัวยังไงร้อยกับร้อยร้อยโอ้โหมีแม็กเทอร์มิเนครับหนึ่งร้อยตัวเดียวเลยแล้วก็แรมส์เดลเก้าเก้านะฮะเฮ้ยแม็กเทอร์มิเนจะได้หรือเปล่าเนี่ยสามร้อย เอ็ม ไม่น่าส่งได้นะไปดูกันนะผมว่ายังไงร้อยหนึ่งก็แพงที่สุดแล้วแหละไม่ต้องไปดูนะดูข้างนอกไปเลยโอ้ยได้แบบนี้เสียวๆสันหลังเลยฮะคิดว่านะสักร้อยห้าสิบล้านนะ ร้อยห้าสิบล้านน่าจะทรงได้อยู่นะครับ มาครับ เดี๋ยวเราลองดูกัน โอ้ เสียดายครับ เสียดาย นิดเดียว นิดเดียว ถ้าได้สักร้อยหนึ่งอ่ะ ผมว่าได้นะ สามร้อยเอ็ม อ่ะ มีได้นะ สามร้อยเอ็ม เนี่ย โอ้โห สี่สิบสามล้านครับท่านผู้ชม โอ้โห ไม่ถึงร้อยเอ็ม ด้วย โอ้โห ถ้าตีบวกอ่ะถึงไหม โอ้ก็ยังไม่ถึงอ่ะ ต้องตีไปถึงเม็ดส้มนะ เม็ดส้มก็ยังไม่ถึง สามร้อยเอ็ม เลยท่านผู้ชม เออ เฮ้ย ทำไมมันถูกขนาดนี้เรา โอ้โห แม็กเทอร์มิเนฮะ ถ้าได้หน้าเป้ามาใช้ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อย ก็ยังดีอ่ะ นั่นได้กลางรับนะฮะ นอกจากว่าผมอาจจะต้องเปลี่ยนแผนนะ ขอบคุณมากทุกคนที่เข้ามารับชมนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ